ต้องทำสมาธิส่ง หลับตาลงครับ หลับตาลง ทุกคนนั่งตัวตรงหันหน้าไปทางโยม หันหน้าไปทางญาติโยม หลับตาลง ออกไปนั่งแถวโน้นให้เต็มให้เร็ว เร็วกว่านี้ ต่อไปให้ขยายแถวออกไปอีก ถ้ามีเสียงรูปใดรูปหนึ่งดังขึ้นนะครับ อดทั้งหมดเลย ทำลายเพื่อน ทำร้ายเพื่อน ถ้ายังหันหน้าหันหลังอยู่ไม่หลับตา ก็อดเหมือนเดิม ไปถึงเที่ยงแหละ งานเนี้ย แน่นอนเลย นึกถึงบุญคุณข้าวในบาตร มาจากหยาดเหงื่อของคนที่ทำนา เป็นกรรมกรกสิกร นึกถึงปลาในบาตร ต้องตายเพื่อต่ออายุให้เรา นึกถึงชิ้นหมูแต่ละชิ้นที่อยู่ในบาตร ถูกเลี้ยงมาเพื่อเชือดแล้วมาทอดให้เป็นอาหารของเรา นึกถึงนมวัวที่อยู่ในบาตร ต้องถูกรีด ถูกกลั่นมาเป็นนมให้เราดื่มกิน นึกถึงสรรพสิ่งทั้งหลายที่รวมตัวมาเป็นตัวเราในวันนี้ ที่มีตัวเราก็เพราะว่าพ่อแม่ให้มา แต่ที่เราอยู่มาได้ทุกวันนี้เพราะสรรพสัตว์ทั้งหลายให้ชีวิตเรา เรากินเนื้อพ่อแม่ไม่ได้ แต่เรากินเนื้อวัว เนื้อปลา หมู ไก่ ได้ สัตว์เหล่านั้นก็ตายเพื่อเรา ต้องถามว่าเรามีชีวิตอยู่ได้ เพราะอะไรและเพื่ออะไร เพราะเขาตายเราจึงอยู่ แล้วอยู่เพื่ออะไร อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ลูกเณรจะต้องขบคิดบ้าง ถ้าไม่นิ่งก็ขบคิดไม่ได้ ใจที่แกว่งก็เหมือนน้ำที่ขุ่นหมกมุ่นก็ขุ่นมาก ฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องหาความนิ่งความเย็นความสงบบ้าง อยู่บ้านวิ่งวุ่นทั้งวัน อยู่โรงเรียนวิ่งวุ่นทั้งวัน ช่วงชีวิตหนึ่งอย่างน้อยที่สุดก็ผ้าเหลืองห่อกายศีลห่มใจ ได้สงบนิ่งๆบ้าง ถ้าบรรยากาศอย่างนี้เราสงบไม่ได้ เราเอาดีไม่ได้ ก็ยากละที่เราจะเอาดี เอาความสงบ เพราะฉะนั้นวันนี้ ขอให้ลูกเณรทุกรูปยืดอกขึ้น หลับตาลงนิ่ง มือวางให้ถูกที่ นึกถึงพระคุณของพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้า พ่อแม่ครูอาจารย์ นึกถึงลึกๆ ยาวๆ ลึกซึ้ง นึกแบบไม่ให้มีอคติใดๆทั้งสิ้น นึกถึงแต่คุณงามความดี พ่อกับแม่เราครูบาอาจารย์ของเรา ให้สิ่งสำคัญแก่เรา5ประการ ให้ความรู้ ให้ความรัก ให้ความหวัง ให้ความทรงจำ ให้แรงบันดาลใจ ความรู้ ความรัก ความหวัง ความทรงจำ และแรงบันดาลใจ เราจะไม่มีทางได้จากใครนอกจากบุคคลสำคัญที่อยู่ด้านหน้าของเรานี้ เป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ลึกซึ้งมากๆ จึงขอให้ลูกหลานทั้งหลาย ได้ตั้งอกตั้งใจ บำเพ็ญเนกขัมมะบารมีคือการบวช ให้ละเอียดให้งดงาม ในระยะที่ช่วงเวลาที่เราอยู่ในเพศบรรพชิตนี้ให้เป็นบุญเป็นกุศลงามตา แก่สาธุชนทั้งหลาย ต่อไปพนมมือขึ้นยะถาพร้อมกันยะริวหาภูรา
ปริปุเรนติส
หลับตาลง สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพดังๆ เสียงเบา เร่งวอลลุ่มขึ้นหน่อย โยสุขีทีคายุโก ภาวะอภิวาทนาสี เบาๆอย่าใกล้มาก ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธ นุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพ สัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตพมังคลังรักขันตุสัพพเท ปทังคานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต พวกเรา
รากแก้วพุทธศาสตร์คือศาสนทายาทฉลาดเฉลียว ผู้สร้างอุดมการณ์เป็นหนึ่งเดียวคือเชี่ยวชาญในหลักพุทธธรรม อันช้างเผือกเชือกงามนั้นต้องด้นด้านแสวงหาจากป่าดงพงพนา มาขับเที่ยวฝึกฝนงานเป็นช้างเผือกเชือกงามผ่องมันสมองผ่องไพศาลเป็นช้างเผือกเอาการงานใจเบิกบานร่าเริงดีขยันหมั่นฝึกหัดไม่บอกปัดหลบหลีกหนีเป็นช้างเผือกเชือกงามที่พุทธศาสตร์ได้พึ่งบุญเลี้ยงลูกหนึ่งคนเหมือนปลูกไม้ยืนต้น50 ปีเพียงหนึ่งศาสนาทายาทดีสืบสานร้อยปีพุทธศาสตร์ไม่ตีจะไม่ขาดจะไม่นับถอยหลังจะเก่งกล้าดูพลังสร้างความให้ชีวิต และพิจิตรชมชื่นใจ พิคิดต้องไปหน้าของหน้าของ พ่อแม่ พ่อแม่คือใจทุกชีวิตเพื่อชีวิตจะไม่ถอยจะไม่ท้อจะไม่รอใครลิขิตจะเร่งสร้างทางชีวิตก้าวพิชิตความภูมิใจ
และแกะครับขอเชิญคุณโยม รับประทานอาหารให้อร่อยอร่อยครับ
นิมนต์ฉันครับ ญาติโยม เทน้ำลงที่โคนต้นไม้เสร็จแล้วก็ถือถ้วยจานช้อน ตักบุฟเฟ่มานั่งรับประทาน กับน้องเนนี่แหละนั่งจ้องหน้ากันอยู่เนี่ย